คือฝุ่นก็ส่วนหนึ่งแต่แดดอะอีดอกขึ้นไปนี่หน้าส้มเลยนะคะ ไม่ได้เติมรองพื้นเพิ่มนะคะ
<laughs>
กว่าจะได้รูปที่สวยหน้าเหี้ยก่อน ดูดิ
อู้เหี้ย
ว้ายเหี้ย การเดินทางที่ไม่สิ้นสุดนี้จะจบลงที่ตรงไหน อุ้ยน่ากลัว อีดอกทางไม้ มึง มึง มึงกูสงสารผู้ร่วมทางฉันนะ <laughs> แล้วสงสารผู้ร่วมทางมากเขาคงแบบ
ดีแล้วสร้าง สร้างสีสัน
เครียด คุณพี่บอกว่าทำไมคนกรุงเทพพูดมากเหี้ยๆ สวยมาก มันเหมือนอยู่เมืองนอกเลยอะ
มาก นี่
จากตรงเนี้ยที่เราอยู่นะคะ ก็คือสูงกว่าระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมตร นี่มันซากุระเมืองเทยมาก
เมืองเนาะ สเก็ตเตอร์พาโนรามา
แล้วเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวโอเค
อ๋อทานเสร็จก่อนโอเคทานเสร็จแล้วหนีเราทำไงอ่ะ
มามา <laughs> ระหกระเหินวะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณพี่
อ๋อศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ครับศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ก็คือเดี๋ยวพวกเราเนี่ยกำลังจะขึ้นภูลมโล แต่ว่าเราไม่สามารถขึ้นได้ เพราะว่าเราไม่สามารถเอารถยนต์ส่วนตัวขึ้นไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยต้องมาจอดที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนเพื่อที่จะเดี๋ยวมีรถเนี่ยพาขึ้นไปรถปิกอัพแล้วก็นั่งข้างหลังไม่เกินสิบคน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ในราคาเท่าไหร่คะ
อ๋อราคาเที่ยวที่ทุ่งซากุระภูลมโลก็พันสามร้อยนะครับ
ค่ะ
ครับถ้าไปบ้านร่องกล้าก็อยู่ที่พันห้านะครับแต่ถ้าไปทุ่งดอกกระดาษด้วยจะตกอยู่ที่พันแปดร้อยนะครับ
ครับ ครับ แต่พอดีพวกหนูไม่ค่อยมีเงินอ่ะ
ครับ
หนูแบบว่ามาแชร์กับคนอื่นได้ไหมคะ
ครับได้ครับได้ครับมีเพื่อนรอแชร์อยู่สองท่านนะครับใครจะไปก็ได้ครับ
โอ๊ย เอาเหรอ โอเค แต่ว่าเหมือนหนูอะรู้มาว่าคือตอนจะขึ้นไปปุ๊บอะมันจะมีดินแดงค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นคือควรมีแบบอะไรมาปิดหน้าปิดตาก็จะดีใช่ไหม
ใช่น่าจะมีแมสมีหมวกแล้วก็ถ้าให้ดีมีเสื้อกันฝนกันฝุ่นไว้ยิ่งดีครับครับเตรียมมา
อ้ายเรามี เราทำกันบ้านยายตอง
ครับโอเคครับ ครับ
ชีเก่งมาก ส่วนฉันมีแมสให้ชี
ครับ
โอเค แล้วก็ส่วนเนี่ยก็ใส่แว่นดำไปอะไรก็ขึ้นไปได้
ครับใส่แว่นไปครับ
โอเค ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราเดินทางจากที่พักเมื่อเช้าเนี้ย มาเกือบสามชั่วโมงอะ
สามชั่วโมงครึ่ง
เออ มาสามชั่วโมงครึ่งคือตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วค่ะ แต่ว่าเราต้องใช้เวลาอีกประมาณเกือบสี่สิบนาทีเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบน ถ้าเกิดว่าใครที่มาแล้วขึ้นไปถึงข้างบนแล้วแบบพักข้างบนอ่ะ ก็คือหนาวมากเขาว่าเลขเลขตัวเดียวเลขสองตัวแบบสิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเช้านี้อยู่ที่สิบองศาครับ
เห็นไหมล่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
แกแต่มันหนาวจริงมันหนาวมากนะคะ ตอนนี้คือตากแดดโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนเลย เพราะว่าอากาศมันเย็นมากแต่ตาเริ่มเป็นต้อละ
เตรียมตัวขึ้น เออเดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นเลยค่ะ
โอเค ทำอะไรคะนี้
ทากันแดดค่ะเคียโนตของพี่ผิงเหรอคะ ดีมะว้าว
<laughs> ทำไมต้องทาด้วยอ่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าแดดแรงมาก
เออแดดแรงจริงนะ
เห็นไหม
แล้วคือยิ่งเราอยู่ภูใช่ไหมเราจะอยู่ใกล้แดดมากขึ้น
ก็เลยต้องทาซะหน่อย
จริง
แต่ว่าไม่ได้ tie-in นะคะ นี่ไม่ได้มี product ใน ในคลิปนี้นะคะ รออยู่นะคะ ลูกค้าเข้าได้เลย
ๆอ๋ออ๋อใช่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  ลูกค้าเข้าได้นะครับ ระหกระเหินเลย
<laughs> ลูกค้ากำลังงงว่าอันนี้เป็น creator สายไหนสาย beauty หรือว่าสาย entertainment หรือว่าสาย travel นะคะ เป็นได้ทุกสายเลยค่ะ ก็สิ่งที่ต้องมีสำหรับคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้นะคะ แต่สำหรับดิฉันก็คือ หนึ่ง หูฟังเผื่อแบบระหว่างทางนะคะ เราก็อยากจะฟังเพลงให้มันแบบว่า joy ๆตามบรรยากาศ สอง ก็คือลิปนะคะของ ไอ ตา Beauty ซึ่งตอนนี้ติดมาก Juicy Lip Oil นะคะ
เลิศมาก
สาม ก็คือนี่เลย คอนซีลเลอร์นะคะ เผื่องูมันออกมาวิ่งระหว่างทางเราจะได้กบมันเลยทันที
แย่มาก
อ๋อ แล้วก็แว่นตาด้วยแว่นตา เผื่อไว้เดี๋ยวฝุ่นเข้าตานะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นแมสปิด
ไทยอินไอตาบิตี้เวอร์
หลายคลิปแล้วนะ
<laughs> ก็เดี๋ยวตอนนี้น่าจะรอคนเพิ่มอีกสักสองสามคนเนาะเพื่อที่เราจะได้แบบห่างกันเยอะๆอะไรเงี้ย
อืม ใช่ ตอนนี้เรามีแล้วสองคนนะคะ แต่เราอาจจะหาสักแบบประมาณ เขาเรียกว่ารวมคนเข้ากลุ่ม ไปด้วยกันไปได้ไกลนะคะ และไปได้ในราคาถูก หรือเราก็ไปหาแก๊งคนรวยเลย แล้วก็หนูขอไปด้วยนะคะ ลาภปากหนูจน
ระหว่างจน
เนาะ แก้ข่าวนิดนึง คือตอนเนี้ยร้อนเหี้ยๆ <laughs> คือรู้สึกแบบที่เมื่อกี้พูดว่าเออไม่ร้อนไม่ร้อนอะไรอย่างเงี้ย คือแม่งแบบร้อนมาก ตอนนี้อากาศเพิ่งดูนะคะ ประมาณ ยี่สิบแปด องศา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้ว แล้วก็มันเป็นเวลาบ่ายอ่ะ แดดส่องหน้า
อืม
สุดๆ ไม่มีเมฆแม้แต่ก้อนเดียวเพื่อบังแดดให้กับกู <laughs> นะคะ
ฉันเลยทาครีมกันแดดเรียบร้อยแล้ว
เออ
แล้วโอก็ทาปากกันแดดเรียบร้อยแล้ว <laughs>
ใช่ ก็คือ ขึ้นไปหน้าดำแต่ว่าปากอะสว่างมาก เราใส่ชุดกันฝนเรียบร้อยแล้วด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องลุยดินแดง ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูคร่าวๆ
มาดูนะคะว่าตอนเราถึงภูลมโลแล้วเราจะเป็นมิสซิสเอือดหรือเปล่า
นะคะ กูว่ามีสิทธิ์สูงมาก
<laughs>
แล้วตอนนี้ก็คือเป็น feel เกาะอย่างนี้เลยข้างหน้า
ถูกต้องเพราะว่าน่ากลัวนิดนึงเราก็เลยต้องมานั่งข้างหน้า
พี่อยากออกกล้องพี่อยากออกกล้องด้วยไหมครับ say hi หน่อยไหมคะ สวัสดีหน่อยไหมคะ
เพื่อนร่วม
<laughs> ก็คือเราสองคนมาจอยกับเอ่อกลุ่มอื่นสรุปตอนนี้เราก็รวมคนได้แปดคนนะคะพันสามก็หารแปดก็ตกคนละร้อยสิบสองบาทขึ้นลงก็ตกเที่ยวละแปดสิบ
ซึ่ง happy มาก
ถือว่า happy มากราคาไม่แพง
ถูกต้อง
ตอนแรกอะคิดว่าเออถ้าสมมติว่าไม่มีจริงอะสี่คนก็อยู่สองคนก็อยู่เพราะสุดท้ายแล้วว่าคนขับรถอะเขาก็จะมาเป็นไกด์ให้กับเราด้วย
มันก็จะเพิ่มความ private ให้กับเรานิดนึง เพราะว่าถ้าเรามาหารวมหลายกรุ๊ปอ่ะมันก็จะต้องรอกันไปรอกันมา
เออเราก็ต้องรอกันไปรอกันมาใช่
เราก็อาจจะบอกว่า เอ้ยอยากจะ move ไปที่หนึ่งที่หนึ่งแหละ เพราะว่าบนเขาอ่ะ พี่เขาพูดว่ามีจุดชมวิวหลายที่
เออคือถ้าเรามาตั้งแต่เช้าอ่ะจะพาไปแวะหลายที่ได้เลย
เออ เออ มันมีหลาย stop แต่ว่าตอนนี้เรามาบ่ายเนาะ หลักๆแล้วเราก็จะมาแค่ที่เดียวนั่นแหละ คือดงดอกซากุระ
ภูลมโล
ใช่ก็เลยแบบเราก็เลยมาบ่ายกัน
ค่ะ ใช่ ตอนนี้เรายังพูดได้อยู่เนาะเรายังไม่ปิดแมสปิดอะไรเพราะว่ามันยังเป็นโซนมันยังเป็นโซนเมืองอยู่มันยังเป็นโซนแบบเออเขาเรียกว่าอะไรมีบ้านคนอยู่
ปูนซีเมนต์ปูนซีเมนต์
เออเลยว้าย มาละแม่ แม่คุณน้า เริ่มละ คุณพี่ ความเม็ดที่สองก็คือเราจะต้องมาตรงอุทยานเสียค่าขึ้นไปอีกนะคะ คนละสี่สิบบาท แต่ถ้าเกิดว่าอายุเกินหกสิบปีนะคะ เป็นสวแล้วก็ขึ้นฟรี นี่ทุกคนคือขึ้นมาแป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย ฉันต้องใส่แมสกับใส่แว่นละ เพราะว่าควันมาละ
เออเมื่อกี้ฝุ่นเยอะจริงๆ เมื่อกี้ลอยในอากาศแบบฟุ้งเลยอ่ะยังขับไม่ถึงสองนาทีเลยอ่ะ
อืม ใช่ คือฝุ่นก็ส่วนหนึ่ง แต่แดดอ่ะ อีดอก
ก็จะเป็น
คือ ขึ้นไปนี่หน้าส้มเลยนะคะ ไม่ได้เติมรองพื้นเพิ่มนะคะ
<laughs> เป็น
แต่ว่าเป็น
เป็น makeup โทนโทนส้ม
โซนส้มเป็นฝุ่นแดงดินแดงของจริง กว่าจะได้รูปที่สวยหน้าเหี้ยก่อน
เหี้ย
ทุกคนดูดิ อีดอก นี่มันคือ ดูดิ
อ๋อเขาเหมามาแค่สองคนเขาก็เลยนั่งข้างในไฮโซปะล่ะ
จริง เขาถึงบอกว่าไม่ควรใส่เสื้อผ้าสีขาวมา เพราะว่าเสื้อผ้าสีขาวอะทุกคนมันจะกลายเป็นสีส้ม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแมสดิฉันอะจะส้มหรือเปล่า สรุปส้มเหมือนกันแต่ส้มจากด้านใน <laughs> เพราะว่า
เพราะว่าแต่งแต่งหน้าแรงมาก
รองพื้นแน่นมากถูก ไปเลยกับพี่ ข้างหลังดำแล้ว พี่คุณพี่บอกตอนมาก็ดู มึงก็ดูเป็นผู้ชายดีหรอก
สวัสดีครับ
จริงๆควรมีลำโพงสักหนึ่งเนาะคุณพี่เนาะ ให้มันม่วนหน่อยเนาะใช่ไหม
ครับ
<laughs> อันนี้คุณพี่มาจากไหนกันเหรอคะ
ว้าย
ขอนแก่น
อ๋อเหรอ พ่อหนุ่มขอนแก่นของเรา แล้วคุณพี่มาจากไหนคะ
สัตหีบครับ
โอ้ยแล้วคุณพี่รู้ไหมว่าพวกหนูมาจากไหน
สวัสดี
ให้เดา ให้คุณพี่เดา
เอ่อเดานะ หาดใหญ่
หาดใหญ่ แล้วคุณพี่อ่ะ
กรุงเทพ
กรุงเทพ พวกหนูมาจากกรุงเทพ ใช่ มาครั้งแรกเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะชวนคุณพี่คุยไป เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหนูหันมาชวนคุยเรื่อยๆ ไม่ให้ทุกคนเบื่อ ไม่ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการสร้างบรรยากาศด้วย
สร้างบรรยากาศสร้างบรรยากาศ
ถูกต้องนะคะ คุณพี่มาครั้งแรกไหมคะ
อู้เหี้ย
ว้ายเหี้ย
แรก
ว้าย <laughs> มาครั้งแรกเหรอคะ อ๋อ แล้วคุณพี่คาดหวังอยากจะเห็นอะไรอ่ะ ก็คือดอกพญาเสือโคร่งนู่นนั่นนี่ที่มันเป็นสีชมพูล้วน
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วคุณพี่อะคะ
ก็เหมือนกันครับ
แต่แต่ถ้าทางมันประมาณนี้มันก็น่าจะไม่แย่มากฉันว่า น่าจะไม่แย่ไปกว่านี้ แต่ตอนนี้นะพี่ต๋องเอือดมากเพราะว่าชีไม่มีแว่นกันแดดแล้วตอนนี้
ใช่แล้วระคายตามาก
ใช่ คุณพี่บอกอย่าเยอะ เพราะว่าไม่ได้ใส่อะไรเลย
เองคุณพี่บอกว่า เป็นอะไรกระเทยเป็นอะไรเอ่ย
ใช่นะคะ
แต่ชีวิตมันก็ต้องแบบเนี้ยแหละ มันต้อง adventure บ้างสวยบ้าง
หืม
เฮ้ยนี่คือสวยกี่โมงใช่ปะ
ใช่ ไอเป็น
คุณพี่เอาแมสไหม
เออ พี่เอาแมสป่ะ พวกหนูมีแมสนะ
มีแมสนะ
ใช่พวกหนูมีจริงๆเอาไหมคะ
เหลือเยอะเลย
เอาหน่อยดีกว่าคุณพี่มา
ดีกว่าดีกว่า
ขอบคุณค่ะ ครับคุณพี่นะคะ นี่ คันที่เขาเพิ่งกลับไปก็มี แล้วคันที่ตามหลังเรามาก็มีนะคะ ก็คือเหมาได้เลยแล้วเขาก็นั่งข้างในกัน ก็จะไม่มีคนนั่งข้างนอกแบบเรา แต่เราเป็นแบบลาภปังหนูจน
ใช่แล้วฝั่งหนูโซนที่มีพี่ๆมาช่วยหารด้วย
ใช่เราต้องการหารเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราจะเที่ยวแบบคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด <laughs> กูสงสารผู้ร่วมทางฉันนะ <laughs> แล้วสงสารผู้ร่วมทางมาก
ดีแล้วสร้าง
เขาคงแบบ
สร้างสีสัน
เครียดกับฉัน เฮ้ย ตอนนี้ก็แบบว่า อะไรนะคะ
เต็มที่ไปเลยครับ
เออ ตอนนี้คือฉันอะเอามือจับอย่างเงี้ยทุกคน จับเหล็กเอาไว้อย่างงี้ แล้วฉันก็โรยตัวลงมาข้างหลัง แล้วฉันก็เหมือนเล่นเครื่องเล่นอยู่ ไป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 
เอาจริงๆยังไม่เห็นดอกสีชมพูสักดอกเลยอะตอนนี้
ใช่ กลัวมาก คือเขาบอกว่าทุ่งพญาเสือโคร่งใช่ไหม มีปีละหนึ่งครั้ง ก็คือ แล้วก็ปีหนึ่งก็จะเดือนหนึ่ง
เดือนเดียว
สรุปมาหุบตอนเมื่อเมื่อเช้านี้เลยเพิ่งหุบ <laughs> ตอนพวกกูมาถึง หุบแล้ว
มึงก็จะไม่เป็นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองจนเกินไปปะ
ใช่ก็จะหน่อยมากนะคะ
ไม่เขาบอกว่าช่วงที่เรามาตอนเนี้ยกำลังเกือบจะ full bloom แล้ว
อ๋อ
วีคที่แล้วว่าประมาณสักสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแปลว่าตอนเนี้ยน่าจะสักเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เขาจะ full bloom เนาะ
เออเกือบ full bloom
โอเค โอเค เธอทางแคบมากนะคะ แล้วคือคำถามคือถ้าเกิดว่ามีรถสวนมาจะหลบยังไงหรอคะ ใครเป็นคนหลบและหลบตรงไหน <laughs> เป็นคำถามมากมายเกิดขึ้นในหัวดิฉันนะคะ แต่ก็ถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็จะดีที่สุดกับการที่รถจะต้องสวนตรงนี้
สารวการเกย์
ใช่ แถวนี้จะมีการละเล่นแบบเอาเอาเราอูรอไหมคะ <laughs> ตอนนี้คือพยายามอัพตัวเองมาก เพราะไม่งั้นเนี่ย จะตกเป็นเหยื่อของความอ่อมทันที
อืม <laughs>
การเดินทางที่ไม่สิ้นสุดนี้จะจบลงที่ตรงไหน อุ๊ยน่ากลัว อีดอกทางไม้ มึง มึงอีดอกน่ากลัวมาก มึง มึง
ขอคนไม่เล่น
ไม่ก็ขอคนไม่เล่นนะคะ ขอคนไม่เล่นนะคะ โอเคค่ะ แต้มบุญกูยังเยอะอยู่ โอ้ยอันนี้นะคะ เราเริ่มจะเข้าสู่ช่วงที่เขาเรียกว่าซากุระเมืองไทยละ หรือว่าดอกพญาเสือโคร่งนะคะ ชีมาละชีเสิร์ฟละนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ดินแดงแล้วด้วยตอนนี้ เริ่มเป็นคอนกรีตละ คุณแม่ มาละมาละชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟทุกคน เริ่มใกล้ถึงจุดหมายละ ตื่นเต้นไหมคะคุณพี่ <laughs> คุณพี่บอกว่าทำไมคนกรุงเทพพูดมากเยี่ยๆ <laughs> ใช่ไหมครับคุณพี่ คุณพี่คือหน่อยมากนั่งแบบนั่งหน่อยอยู่สุดฟังพวกที่ฉันพูดมาตั้งตลอดทางเลยนะคะ ใกล้ละทุกคนก่อนบอกทุกคนเอาบอกตัวเองก่อนว่าใกล้ละสู้ๆโอริโอนะคะสู้ๆต่องซิก้า
สู้ๆจ้า เริ่มเอือดแล้วนะ เป็นมิสซิสเอือดแล้วเนี่ย
ใช่ เข้าใจยังว่าทำไมเราถึงต้องพก Juicy Lip Oil กับเอ่อคอนซีลเลอร์ขึ้นมา เพราะเราขึ้นมาปุ๊บ ถ้าเราใส่แมสเอยหรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีแมสอ่ะ มันจะทำให้หน้าเรา drop ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องสำอางคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในทริปนี้ไม่ใช่แมส
ใช่
แล้วก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ครีมกันแดด
ไม่ใช่ครีมกันแดดนะคะ แต่เป็นลิปที่เลิศและคอนซีลเลอร์ที่เลิศ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยภูลมโล จะกลายเป็นถ้ำนาคาทันที งูจะออกมาทันทีนะคะ Starry night 何지나는 와 내가 위 그라와 너와 나 나는 쓰나는 바
เราเสียงเหินอะไรขนาดนั้นอะ
私하게된 대로
เนี่ยดูที่นาใน
อุ้ยทางอ่ะอีดอกทุกคนทางอ่ะ
บาง โอ๊ย
ไหวบ่สมรรถนะไหวบ่ถ้าไหวก็ไปกันต่ออุ้ย finally อุลาลาลามาก ทุกคน ถึงแล้ว
ไหนวะ
นี่ไงภูลมโลเจเจสูงมาก
ไม่เราเอ้าเราไปไหนอ่ะอ๋อเราจอดตรงนี้
นี่ค่ะเรามาถึงแล้ว อันนี้เป็นคุณพี่ขับรถของเรานะคะพี่คนขับของเรา
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณพี่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแถวนี้
ที่นี่เขาเรียกว่าภูลมโล
ก็คือภูลมโลเลยตรงนี้แล้ว จุดนี้เลย พี่หนูอันนี้ฝากไว้ในรถก่อนได้ไหมสีม่วง
อ่ะ
เอาสีสีฝากกระเป๋าคุณลุงนะคะ บอกว่าไม่มีอะไรสำคัญค่ะ นอกจากเงินสดหนึ่งล้านบาทที่นี่โอ้โหลุงบอกทุกบททดสอบความดีกูมาก <laughs> นะคะ
เฮ้ยแต่ว่า not bad
อุ๊ย
อะไรอะไร
แมสหลุดแมสหลุดแมสหลุด
นี่เนาะ
อุ๊ยทุกคนคือข้างนอกไม่ส้ม
ใช่ not bad นะ
not bad แต่ข้างในส้ม
แต่ข้างในส้ม
สวยมาก แกสวยมาก มึงก็ happy เลยอ่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็นอ่ะ มันอยู่มันเหมือนอยู่เมืองนอกเลยอ่ะ
ใช่ดีมาก ไม่งั้นนะหล่อมนะ
<laughs> ไม่ไม่งั้นหล่อมอุ่มของจริงดูเสื้อผ้าที่ใส่ เธอ อุ๊ยเขาพูดพลาสูตรละอุไซค่ะทุกคน อุ๊ยตายแล้วที่นี่ก็ creator เยอะมากเช่นกันนะคะ เอ่อเอเจนซี่สามารถมาหยิบยก
มึง
influ ที่นี่ไปใช้การใช้งานได้เลย
มึง วิวตรงหน้ามันเวอร์มากจริงๆ
ใช่
สวยจริง
ยากไหม
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ happy มีความสุขมากค่ะ อากาศเย็น I love อย่างที่เห็นเลย ตอนนี้เดี๋ยวใบไม้จะเปลี่ยนอ่ะ เดี๋ยวจะกลายเป็นสีชมพู
อุ๊ย ตรงนี้สวยมากเพราะข้างหลังเป็นสีชมพูให้เห็นเลย
ใช่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตรงเนี้ยเขาว่ากันว่าเดี๋ยวมันจะทยอยผลัดมาเป็นสีชมพูนะคะ ก็ตอนนี้มันผลัดมาเรื่อยๆแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูสำหรับถ้าเกิดว่าคนมาประมาณอาทิตย์หน้าหรือสักประมาณสองอาทิตย์อะก็จะชมพูล้วนหมดเลย เวอร์มาก สวิตเซอร์ปะเอาดีๆ สวิตเซอร์ แต่ถามว่าเคยไปยัง ยัง จากตรงเนี้ยที่เราอยู่นะคะ ก็คือสูงกว่าระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมตร ความเวอร์ความวังนะคุณแม่เนาะ อันนั้นคืออะไรอ่ะ อยากรู้อะ อ๋อ อันนั้นคือภูทับเบิก
อ๋อภูทับเบิ
อ่า
ก
จากตรงนี้นะคะ มองไปเห็นภูทับเบิกเลย หาทำสุด สักครู่นี้เต้นช่างไห่โรแมนต์นะคะ คือตั้งกล้องเอาไว้แล้วเต้นกันประมาณ สี่ห้า เทค กระเทย หอบ หอบไม่ไหว ก็เดี๋ยวเราไปกันต่ออีกจุดหนึ่ง เขาว่าจุดเนี้ยเหมือนให้เราดูวิว สามร้อยหกสิบ องศาก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปอีกจุดหนึ่งที่เหมือนจะเห็นต้นพญาเสือโคร่งที่เป็นแบบสีชมพูเยอะกว่านี้นะคะ ชมพูล้วน ก็ขับมาอีกนิดนึงนะคะ หนึ่งนาทีก็จะเป็นเหมือนกับแบบว่าต้นพญาเสือโคร่งเยอะแยะมากมายที่เปลี่ยนเป็นสีชมพูเรียบร้อยแล้วนะคะ แถวนี้ ให้บรรยากาศเมืองนอกสุดๆ ซากุระเมืองเทยสุดๆดูดิดูข้างหลังดิ
ฝั่งนู้นน่าจะสวยกว่านะ
เธอโคตรสวยเลย
เนาะ
คือแบบ นี่มันซากุระเมืองเทยมาก
เมืองนอก นี่มันเมืองนอกชัดๆแต่ต้นนี้สวยสุดเลย
จริง
ต้นนี้เขาจับกิ่ง
ไหนดูซิ
นี่ถ่ายซากุระอยู่เหรอคะมือปราบไพ่ทาโร่
เปล่าค่ะ ซากุระไอจือวอน ตอนนี้นะคะ เรามีซากุระที่เป็นดอกไม้ละ แต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะเป็นซากุระที่เป็นซากุระไอจือวอนค่ะ พร้อมกันสกิปเตอร์พาโนรามา โคตรจะสวยนะคะ ก็เขาไม่ให้ encourage ในการดึงกิ่งลงมาถ่ายรูปด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้แบบว่าหักลงมานู่นนั่นนี่นะคะ เป็นการทำลายธรรมชาติด้วย ก็อย่าพยายามโน้มกิ่งลงมาถ่ายรูปนะคะ สวย เอาจริงนะ ควรมา เพราะว่าสวย สวยจริง นี่เป็นจุดที่สอง เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สามกันเริ่ม
กลับเลยก็โอเคเราไปถึงต้นไหนสวยๆจอดตรงนี้แหละเอาตรงนี้เลย
ได้หนูได้หมดอ่ะ หนูตามน้ำ ถ้าเจอตรงไหนสวยก็จอดตรงไหนไม่สวยก็กลับ เดี๋ยวมืด เห็นไหมล่ะ ซาวเสียง ค่ะ คุณแม่
ข้อมูลเพิ่มเติมจากวิกินะคะ เขาบอกว่าดอกพญาเสือโคร่งเนี่ยออกดอกช่วงเดือนมกราคมกุมภาของทุกปีค่ะ พบได้ทั่วไปนะคะ
ค่ะ
บนภูเขาตั้งแต่ความสูง หนึ่งพันสองร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล อย่างเช่นภูลมโลที่เรามานี่เลยนะคะ หรือว่าภูทับเบิกก็มีภูหินร่องกล้าก็มีนะคะ ดอยแม่สลองก็มาด้วยเห็นลักษณะนะคะจะเป็นสีชมพู
ก็
feel แบบดอกซากุระแบบนี้เลยอะเธอ เพราะว่ามันอยู่ในตระกูลเดียวกัน แตกต่างจากซากุระที่ญี่ปุ่นก็คือช่วงเวลาการออกดอกต่างกันดอกพญาเสือโคร่งเนี่ยออกดอกในเดือนธันวาถึงกุมภาซึ่งเป็นฤดูหนาว
ดอก ทัน ซึ่งเป็น
แต่ว่าซากุระในญี่ปุ่นเนี่ยจะออกดอกช่วงเดือนมีนาเมษานะคะ ซึ่งเป็นฤดูใบไม้ผลิเห็นไหมล่ะ แกความรู้เนาะ feel เนาะแกเนาะ
ฟิล
บอกว่าพวกเราจะต้องลงตั้งแต่ตอนนี้เพราะว่าเราต้องไปหาที่พักคืนนี้
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีที่พักเลยนะคะก็เดี๋ยว
โคตรจะเลิศ
เดี๋ยวค่อยดูว่าจะนอนที่ไหนกัน ไปไปไป move move ทุกคนตอนนี้เรากลับมาที่เดิมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมืดมาก ต้องขอบคุณผู้ร่วมเดินทางทุกท่านด้วยนะคะ
สนุกมากเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะเพื่อนร่วมทางก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เออ คือเป็นผู้ร่วมแชร์นะคะ ผู้ร่วมแชร์เงิน ขอบคุณค่ะ
เฟอร์โชเฟอร์
ขอบคุณนะคะโชเฟอร์
ครับเดินทางปลอดภัยขอให้เที่ยวสนุกวันพรุ่งนี้เนาะ
ขอบ ขอบคุณค่ะ หนูยังไม่รู้เลยแม่มีที่แนะนำไหมคะว่าหนูควรไปที่ไหน
ต้องถามเนี่ย แม่ก็ว่าจะไม่ถึงภูเรือแล้วจะหาแถวนี้ต่อ
อ๋อเหรอคะ หนูไปนอนไหนดีคะคุณพี่ ตอนแรกหนูคิดว่าจะไปนอนแบบด่านซ้ายเลย
อ๋อ
นี่ก็ว่าจะไปนอนภูเรือ
อ๋อ
ภูเรือก็ไปถึงนู่นก็ค่อยไปหา
แต่ทีนี้มันมืดแล้วอ่ะ
อ๋อภูเรือไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ลงมานะคะเยต่องหิวก่อนเลยก่อนขึ้นรถ เยต่องเหมามาม่าเล
ไม่เพราะว่าเราต้องเดินทางอีกหนึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะกลับด่านซ้ายนะครับ
ย ดิฉันกินด้วยดีกว่า เป็น feel แบบตามกระแส อุ๊ย มีผัด มีผัดตรงนี้ด้วยเหรอคะ หรือว่าเก็บแล้ว
พักอะไร
อุ๊ยแรงมาก
อุ๊ยมีข้าวผัดอ้าวเพิ่งเห็น
<laughs> กะเพราไก่ต่างๆก็มีนะจ๊ะ
นอยว่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งก็มีนะจ๊ะ
นกกูซื้อมาม่าแล้ว
ไม่ <laughs> เป็นไรลองท้องเพราะเดี๋ยวลงไปกินข้างล่างต่อก็ได้ นี่ไงคะคุณพี่คุณแม่ แม่เต็มเลยคุณแม่ <laughs> ต้มยำอยู่นี่คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่กินกาแฟตอนนี้นอนไม่หลับนะคุณแม่
แต่แม่
เอาหลับดีเหรอคะ
แม่หลับดี
เอาไว้หลับดีเลยตายละ
เขาเป็นเขาเป็นเป็นมิตรกับคาเฟอีน
ใช่ มาจากที่ไหนกรุงเทพ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพค่ะ
อันนี้มาจากโคราช
อ่า
อ๋อขับรถมาเหรอครับ
หนูเพิ่งไปโคราชมาเองเมื่อเดือนที่แล้ว
มาลูกเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปทำอะไรคะ
ไปคอนเสิร์ตไอ้ Big Mountain นะคะที่เขาจัดอ่ะ
ถึงว่าไปเที่ยวใช่ไหมด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ เขาใหญ่โคราชแถวนั้น อ้าวแล้วกูบอกโคกูไปโคราช ซึ่งมันจัดที่เขาใหญ่
ไปโคราช
เขาใหญ่ก็มีโคราชเหมือนกันมัน
อ๋ออ๋อก็โคราชอ๋อก็เป็นโคราชเหมือนกันใช่ไหมอ๋อปากช่อง
ปากช่องปากช่อง ปากช่องจังหวัดเขาจังหวัดโคราช
อ๋อ
ไลฟ์สดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไลฟ์อันนี้ อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สด อันนี้ อันนี้เป็นกดอัดค่ะ แล้วก็ไปตัดอีกรอบหนึ่ง
อ๋อแล้วไปลงช่องไหนจะได้ตามไปดู
ไปลงช่อง อุ๊ย ได้เดี๋ยวหนูบอกช่องให้
อ่าบอกช่องแม่มา
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูบอกช่องให้แล้วแม่ก็พิมพ์เลยตอนนี้
แม่พิมพ์ไม่เป็นเด็ก หนูต้องเดือดร้อน
<laughs> แม่แม่บอกแม่พิมพ์ไม่เป็นแล้วแม่จะหาช่องเจอหนูเจอได้ไง
อ่ะก็ต้องพิมพ์ให้แม่เด็ก
โอเค แม่มาเลย
ดีเลย
<laughs> ฐานแฟนคลับ
แม่แม่จะไปเป็นเอฟ
เป็นสวเป็น
ซีเขาไง
เอฟ ซี เหรอคะแม่
ในคลิปด้วย
ฮะ
เนี่ยเดี๋ยวหนูเอาแม่อยู่ในคลิปด้วยนะ
อ่ะไม่เห็นเป็นไรเลย
เออโอเค
อ่า
มาละเยต่องชีเสิร์ฟละ จะเอาอะไรบ้างคะ
อันนี้สันคอหมูเธอเอาเบคอนไหม
เบคอนมาเริ่มเริ่มเริ่ม
เอาแบบหมักหรือไม่หมัก
หมักอยู่แล้ว เริ่มเริ่ม
ไม่หมัก
ไม่หมักเริ่มเริ่ม ท้องปลาแซวด้วยไหม ท้องปลาแซวอยู่นี่ สนิทสหน่อยมา
อืม นั่งพักยังไงวะ
<laughs> แล้วบทนางผักไม่มีหรอ
นั่งพัก
อันนี้คืออะไรอะเกี๊ยวอะ
เกี๊ยว
มึงทำไมมันเหลืองขนาดนี้
ไม่รู้เหมือนกันลองดูกัน นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอะ
ไม่รู้อะไม่กล้ากินพลาสติกหรอหรืออะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ ขนมจีบ ขนมจีบสีเขียว
เหมือนพลาสติกเลย
<laughs> ลองดูก่อน
อ่าก็ได้เอาไปอันหนึ่งเอาไปอันหนึ่ง
ออร์แกนิกวากาเมะปะ
เอาทำอย่างนี้
วากาเมะสาหร่ายจากทะเลน้ำลึกนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่บนหุบเขา นิดหน่อยพอนิดหน่อยพอแกล้งๆ
นิดหน่อยพอผักอยู่ไหนอ่ะเอาจริง
<laughs> ผักอยู่ไหนอะ อย่าบอกนะว่ามีแค่เห็ด ก็คือเราก็มากิโลตรงนี้ช่าง
ยังไม่ถึงโลค่ะ
ยังไม่ถึงโลก็ยังไม่ถึง
สองร้อยบาทสองร้อยแปดบาท
ไม่ไม่ต้องให้ได้กิโลหนึ่งค่ะ
อ๋อต้องให้ได้กิโล
หนาวมาก
หนาวจริงอ่ะ
คุณแม่ไม่หนาวหรอคุณแม่ คุณแม่ไม่หนาวหรอ
เพราะคุณแม่ไม่หนาวเนาะ
<laughs> ชินแล้วคุณแม่บอก
อันนี้เหมือนกันสามอันใช่ป่ะครับ
มันเกาหลี
เธอเอาเส้นบุกให้ฉันนิดนึง
ไทยดำ
อ๋อพริกไทยดำ
เส้นบุกให้ฉันนิดนึงมา
น่าจะโลนึงแล้วนะนี้
โอเค พอแล้วล่ะ
อ๋อกิโลนึงนะ
อ่าโลกว่า หนึ่งจุด
อันนี้เอ่อเหลือสองร้อยเจ็ดสิบนะคะ
หนึ่งจุดหนึ่งสาม
เอาลดราคาให้ด้วย
สองร้อยแปดสิบ โอเคค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามา
แต่ยังไม่ได้จ่ายนะคะทานไปก่อน
เดี๋ยวโอเคมามา
อ๋อทานเสร็จก่อนโอเคทานเสร็จแล้วหนีเราทำไงอ่ะ
นะ ไปเถอะ
<laughs> มามามา เฮ้ยหนาวหนาวหนาวนะคะทุกคน หนาวมากตอนนี้ควันเข้าหน้าฉันไม่สนเพราะว่าฉันหนาว ฉันต้องการความร้อนจากไอ เธอและอากาศแบบนี้นะของสดคือไม่ต้องแบบเปิดปิดเปิดปิดตู้เย็นเลยอะคือเย็นแบบเปิดอาอาซ่าได้เลย
ไม่กลัวไม่กลัวเสีย
แล้วมุแซงวันเหรอ แล้วมุแซงวัน
<laughs> อาจจะไม่มี
มุแซงวันอาจจะไม่ไม่บินป่ะ
แต่แต่ที่นี่ไม่มีนะ
ไม่มีใช่ป่ะเพราะว่า
เพราะมันหนาววะ
แล้วมุแซงไม่มุแซงวันไม่อยู่เหรอ มุแซงวันไม่อยู่อากาศหนาวเหรอ
ไม่แน่ใจ
อ๋อได้แล้ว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 ควันไปทางกล้อง มีใครเห็นฉันไหมอะฮัลโหล
จริงตอนนี้เราจ่ายกันแค่คนละ ร้อยสามสิบห้าบาท
หมดเนี่ย คนละร้อยสามห้าทุกคน ถูกมากเลย เอาล่ะทุกคน กินหมูกระทะอิ่มแล้วก็ต้องกินไอติมต่อนะคะไม่ว่าจะหนาวขนาดไหนเนี่ยไอติมก็เป็นเรื่องสำคัญมาก นะคะ เย็นจากภายนอกไม่พอมันต้องหนาวเหน็บจากภายในด้วย พูดไปเรื่อยสุดๆนะฮะ มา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  ไอติมไม่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะคะ มันไม่ใช่บุฟเฟ่ต์สิ
อืม
อืมมันไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ก็คือเป็นกิโลแล้วก็มากินก็คือถูกมากสนนราคาทั้งหมดอ่ะทุกคน สามร้อยหกสิบบาท เท่ากับหารกัน คนหนึ่งยังไม่ถึงสองร้อยเลย
อืม
คุณแม่ ถูกมากแล้วก็คือหมูนี่คือนุ่มอร่อย นะคะก็หลังจากที่เมื่อกี้เราทานกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็เลยหาที่พักตามรอบๆ Google Map นะคะคือโทรไปประมาณสี่เจ้าเต็มหมดเลยสามเจ้าแรกนะคะจนเจ้าสุดท้ายเจ้าที่สี่นะคะเขาบอกว่าที่พักไม่เต็มก็เลยเดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกันชื่อว่าบ้านสวนสี่ ขับจากนี้ไปแค่สองนาทีเท่านั้นนะคะก็เราไม่ต้องระหกระเหินเดินดินนอนกลางดินกินกลางทรายแล้วค่ะเรามีที่นอนแล้ว ไปๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่พักที่เราสุ่มเจอเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ บ้านสวนสี่อนะคะก็คือมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีหมูกระทะอยู่ข้างล่างด้วย แก แล้วก็มีสวนสนุกอยู่ข้างหน้าไม่เท่าไหร่นะมีฟิตเนสด้วยจ้า เอาดีๆ
โอ้มีอาหารเช้าให้ด้วยนะที่เนี่ย
วายแรงเกินอ่ะแล้วมี
แต่เดี๋ยวไปขอไปดูห้องก่อน
แล้วมีผู้ชายให้ด้วยไหมคะจบ
นี่ไง
อากาศเย็นมากอุ้ยมีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะ
โอมึงจะอุ้ยทำไมในเมื่อมึงเห็นในรูปแล้ว
<laughs> ลืม แล้วคิดดูดิ วันก่อนที่ฉันเทรนอ่ะ ฉันต้องกระโดดลงน้ำอ่ะ
เราไม่หนาวเหรอ
ก็หนาวอะสิ แล้วฉันไม่สบายอยู่ตอนนั้นอ่ะ
จะได้เหลือห้องเดียวเนี่ยพี่เตียงคู่ ข้างล่างก็เต็มละ พอดีผมเพิ่งใช่ครับ
อ๋อห้องนี้
นี่แหละครับ เดี๋ยวเพิ่งขึ้นมาปิดไฟเมื่อกี้
อ๋อ แกบรรยากาศดีมาก แล้วก็คือ
ดีดีครับ
เราได้ห้องอยู่ริมสระเลย
เดี๋ยวรีวิวให้ผมหน่อยสวยๆนะครับ
ได้เลย อู้ คืนละเจ็ดร้อยบาทเองอะถูกมากเลยนะคะ แล้วก็มีอาหารเช้าพร้อมให้อีกสองคน โคตรจะคุ้ม Facility ก็ครบครัน ก็ใครมาก็อย่าลืมแวะเวียนกันมาได้นะคะ เดี๋ยวก็คืนนี้ดิฉันกับพี่ต่องก็ต้องลาไปก่อนแล้ว เพราะว่าต้องการการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ยังไงก็คืนนี้โอกับพี่ต่องขอตัวลาไปก่อน บอกเลยว่าง่วงและเหนื่อยมากทั้งวันนี้นะคะ
วันนี้เหนื่อยมากจริงๆขอบคุณโอด้วยเพราะว่าโอเป็นนักขับรถที่ดีมากขับบนเขามาเกือบชั่วโมงกว่า
จริง แล้วก็มืดมากน่ากลัวชิบหาย
<laughs> น่ากลัวว่าก
นะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องระหกระเหินด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะฝากช่องของน้องด้วยนะ
อืม บ๊ายบาย